ได้มาแล้วครับเพื่อนๆครับลำโพงบลูทูธไร้สายนะครับ ยี่ห้อ จี ที เอส หนึ่งสามสี่ห้า นะครับเป็นลำโพงขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูรูปลักษณ์ของตัวลำโพงนี้นะครับ ก็ นะครับ กล่องการแพ็กการขนส่งก็เรียบร้อยดีครับ มี packing มีการการกระแทกนะครับ ก็ดีครับร้านนี้น่าน่าน่า น่าซื้อหานะครับ เพราะว่า เขา นะครับใส่ใจเรื่อง ไม่ใช่ว่าราคาแค่ หกสิบเก้า บาท แล้วจะไม่ใส่ใจเรื่องการ packing นะครับ ก็ได้มาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ แล้วก็เป็น ตัว ลำโพงเป็นสีดำนะครับ เอ่อก็ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มี ช่องมีมีช่องเสียบนะครับ มี ยู เอส บี มีช่องชาร์จไฟนะครับ ช่องเอ่อใช้การ์ดเสียบการ์ดได้นะครับ การ์ด เล่นเพลงได้นะครับ นะครับ แล้วก็ มีสายชาร์จเป็น type ตัว สายชาร์จ ใช้ได้กับกับสายโทรศัพท์นะครับ ใช้ได้ครับ ก็ สะดวกสบายดีครับ แนะนำควรจะชาร์จไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราชาร์จทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะได้ใช้ประมาณ ยาวๆนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงใช้ได้นะครับ ตัว นะครับ ตัวเรือนก็โอเคนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับเราเปิด เปิดมาก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงลำโพงครับ ก็เปลี่ยนสีก็ก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจก็ลอง อดูรายละเอียดนะครับ ผมขึ้นตะกร้ากด ตะกร้าเหลืองด้านล่างนะครับดูรายละเอียดกันแล้วสนใจก็สั่งซื้อนะครับ ในราคา หกสิบเก้า บาทรีบๆนะครับ เดี๋ยวของหมดแล้วราคาจะปรับขึ้นนะครับ ก็ วันนี้คงประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ